อันนี้ก็อยู่
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดู อีกหนึ่งตัวอย่างที่ ขยันมากๆนะครับน้องน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อปอค่ะ
ชื่อปอ ชื่อน้องปอนะครับขายเสื้อผ้ามือสองอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ นี่ครับมีทั้งตัวละสามสิบห้ามีหลายเกรดนะครับ ยี่สิบสามสิบนะครับแม่มา มาส่งไว้แล้วก็มาขายด้วยตัวเองนะครับน้องปอนะครับไปตามตลาดนัดคลองถมนะครับนี่ พอช่วงกลางวันก็มาขายที่ธนาคารหน้าธนาคารกรุงไทย นี่ อืมนี่ครับเป็นเสื้อเสื้อแฟชั่นนะครับมือสองผมว่าเออเห็นน้องเขาขยันมากเลยแล้วก็ขายคนเดียวนะครับแม่มาส่งไว้ ก็อยาก อยากให้มาอุดหนุนน้องนะครับ ที่ตรงหน้าธนาคารกรุงไทยจันทร์ถึงศุกร์เลยก็เวลาก็ ถึงขายถึงตอนเย็นไหมหนู
มาถึงห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเนาะขายถึงห้าโมงเย็นจากจากกี่โมงแปดโมง
ประมาณ หกโมง
หกโมงร้านน้องปอขายแบบสไตล์แบบนี้บ่
ค่ะ
โอ้แล้วเราหนูไปทั้งไหนแน่คลองถมมีทั้งไหนแน่ที่ไปหลังจากเสร็จจากนี้
ขายเสร็จจากนี้
ไปคลองถม
วันจันทร์ไป ขายส้มป่อย
อังคาร
วันอังคารขายอยู่นี่แต่วันอังคารบ่ได้ไปไส
อ๋อ โอ้ วันพุธอุทุมพรพิสัย
ค่ะ
วันพุธอุทุมพรพิสัยเป็นเสื้อผ้าแล้วเขาร้านตลาดนัดกันใหญ่กว่านี้เนาะ
ค่ะ
อืมเป็นเสื้อผ้าลักษณะกล้องขายแบบนี้บ่หรือว่าแบบใด
แบบนี้ค่ะ
แผงแบบนี้เลยในตลาดนัดกับแผงแบบนี้ชื่อน้องปอนะครับน้องปอ มาอุดหนุนได้นะครับนี่หน้าธนาคารกรุงไทยตอนนี้ก็คือขายอย่างนี้เลยตอนเช้าๆหรือ ถึงห้าโมงเย็นเลย โอ้สุดยอดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเสื้อผ้านะครับแบบไหน อ่าเป็นอีกหนึ่งความขยันนะครับที่ ที่ขยันขันแข็งทำมาหากินช่วยเหลือครอบครัวนะครับช่วยเหลือพ่อเหลือแม่หารายได้นะครับ อุดหนุนน้องด้วยนะครับเห็นน้องแบบขยันดี ขายของตรงนี้แหละครับหน้าธนาคารอย่างนี้เลย เห็นน้องเขาขยันดีก็เลยอยากอุดหนุนนะครับ นี่ครับชุดสวยๆก็มี มาดูได้ตามคลองถมนี่แหละตัวเล็กๆน้องปอ ค่ะอุดหนุนได้นะครับนี่ตัวสวยๆ อ่า อุดหนุนแบบเสื้อผ้าไม่แพงแล้วก็ได้เปลี่ยนเร็วด้วยนะครับ อ่าฝากอุดหนุนนะครับสำหรับร้านน้องปอเสื้อผ้ามือสองคลองถมแล้วก็หน้าธนาคารกรุงไทยอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ